สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ คลิปนี้ไม่วายรีวิวเกี่ยวกับ2ล้ออีกแล้วนะครับ นี่ หมวกกันน็อคใหม่ครับ จาก caberg Made in Italy นะครับ ตัวนี้หลายคนที่ได้ยินยี่ห้อนี้นะ ผมว่าน่าจะคุ้นนะครับ ตัวแทนที่เอาเข้ามาขายบ้านเราก็คือ pandarider นะ อยู่ตรงเกษตรนวมินทร์นะครับ ตรงราชพฤกษ์พระราม 5 ก็มีนะ แต่นั้นคือเหมือนเป็นอีก เจ้าหนึ่ง เป็นแฟรนไชส์มั้งนะ ตัวนี้ที่ผมเอามาเนี่ยเป็น caberg Duke 2นะครับ รุ่นก็คือเนี่ยตัวเนี้ย Super Legend นะครับ ตัวสีที่เอามาเนี่ยเป็น Black Yellow นะครับ ไซส์ที่ ผมซื้อมาเป็นไซส์ L นะครับ จริงๆ คุณพลเมียก็ซื้อเหมือนกันจะเป็น สีดำเขียวเป็นสีด้านนะครับ อันนี้เอามาให้ดู แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นจะเห็นสภาพกล่องก็จะเย็นๆหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้คือได้ลด 20%นะครับ ด้วยจากสภาพ packaging มันนะ ก็จริงๆไปเดินเล่นนะแล้วพอไปเดินเล่นเสร็จกลายเป็นว่าแบบ <laughs> อ้าวไอ้ห่าเสียเงินเฉย ประมาณนั้นนะครับ ก็เลย ตอนนี้ก็เลยประกาศขายหมวก Arai Concept X ของผมอยู่นะ เพื่อนคนไหนสนใจก็ลองไปดูแล้วกัน นี่ถุงหมวกที่เขาให้มานะครับ ถุงก็จะเป็นถุงธรรมดานะ สกรีนโลโก้ caberg เป็นถุงผ้าธรรมดาธรรมดาเลย นะครับ แล้วก็ด้านในเดี๋ยวก่อนจะด้านในให้ดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ผมจริงๆผมประกอบพวกบลูทูธอะไรไปแล้วนะ เนี่ย โลโก้ที่เขาติด visor มาตามนี้ คือต้องบอกก่อนว่ามาตรฐานของ caberg ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ได้รางวัลเขาเรียกว่าได้ certify จาก Sharp 5 ดาวเลยนะ มันไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงนะครับ บอกเลยว่าเหลือๆ ผมซื้อมาเป็นไซส์ L นะครับ แล้วก็ บอกด้วยว่าเป็น made in Italy นะครับนี่ ตัวนี้เขาจะบอกว่า scratch resistant นะครับ made in Italy คือ shield อะกันรอย เพราะฉะนั้นมันจะมีการเคลือบสารกันรอยทำให้เวลาที่เราเอาผ้าเพื่ออะไรเช็ดเนี่ย มันจะไม่ค่อยเกิดริ้วรอยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ข้างในก็คือผ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยที่เห็น ก็เป็นลักษณะของ ไม่เหม็นอับนี่ไง enduring freshness นะครับ มีมาตรฐานรับรองเรียบร้อยหมดเลย แล้วก็ในนี้ให้เรามาอีกคู่มือครับ ของตัว Duke แล้วก็ให้ Pinlock มาด้วยนี่ แต่ผมใส่ Pinlock ไปแล้วนะหลังแบบบางคนที่เอ๊ะ Pinlock คืออะไรวะ Pinlock คือตัวกันฝ้าครับ ใส่เข้าไปใน shield ที่รองรับการติดตั้ง Pinlock ประมาณนี้ ซึ่ง shield ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่สามารถติดตั้ง Pinlock ได้เป็นส่วนใหญ่แล้ว แต่ว่าก็ต้องไปดูนะครับ บางยี่ห้อมันจะเขียนว่า Pinlock ready นะครับ ตัวนี้เป็น made in Netherlands ด้วยนะ นี่ที่เขาให้มา นี่ Netherlands เห็นไหม อยู่ตรงนี้ Netherlands ลองดูสิ ว้า ถือว่าเอาของดีมาให้ทั้งนั้นเลยนะ ตัวนี้ Pinlock เป็นสี clear นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเพราะว่าผมติดตั้งไปแล้ว นะครับ คู่มือก็ ไม่มีอะไรอ่ะมันก็แค่อธิบายธรรมดา ผมดูว่ามันมีคู่มือการถอดประกอบหมวกอะไรไหมเท่าที่เห็นก็ ไม่มีครับ ไม่มี ดูที่หมวกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ผมให้ดูหมวก นี่ครับ flat yellow คาดดำ สวยเชียวเห็นไหมดูดิ ให้ดู จริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ Duke มาก่อนแล้วนะก็คือ Duke เวอร์ชันแรกมาของตัว caberg สมัย โหนานแล้วนะผมใส่ตัว caberg ครั้งแรกๆที่ pandarider เอาเข้ามาขายอ่ะ ตัวนี้เป็น caberg Duke นะครับแล้วสังเกตดูว่าผมใส่ไซส์ L XXL ผมใส่ไซส์ XL ไม่ใช่ XL ไม่ใช่ L นะอันนี้ XL นะครับแล้วก็เนี่ย Made in Italy ซึ่งแน่นอนมันลด 20% ไงมันก็เลยกลายว่ามีพวกฉลากอะไรที่มันแบบเป็นแบบนี้อยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรครับนิดหน่อย ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหมวกเป็นแบบหมวกเปิดคางนะครับ น้ำหนักหมวกเนี่ยอยู่ที่ 1,550 บวกลบครับบวกลบ50 กรัมตีซะว่า 1,600 เพราะนี่คือหมวกไซส์ XL 1,600 เนี่ยผมว่าไม่ได้ต่างจาก ตัว Arai Concept X ผมเลยนะ สาเหตุที่เปลี่ยนด้วยส่วนหนึ่งก็เพราะว่า Arai Concept X เนี่ยเวลาที่ผมจะถอดกินน้ำอะไรเงี้ยโอ้โห มันไม่ใช่หมวกเปิดคางอะ่ะแล้วก็มันค่อนข้างกระชับเวลาถอดเข้าถอดออกเนี่ย บริเวณโหนกแก้มผมถลอกอะ่ะ ก็เลยเปิดคางแล้วกันนะประมาณนั้น นะครับแต่จุดหนึ่งที่ต้องยอมรับว่า caberg ตัวนี้เป็นจุดอ่อนของมันเลยก็คือ เรื่องของการระบายลมมันมีอยู่จุดเดียวก็คือด้านบน ตัว shield ด้านบนเนี่ยไม่ใช่ shield ด้านบนตัว aero ด้านบนเวลาลมมันตีเข้าอ่ะมันก็จะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ไปออกตามเปลือกหมวกนะครับซึ่งผมยังไม่เห็นหมวกช่องลมออกด้านหลังเลยด้วยซ้ำ <laughs> ไม่รู้อยู่ไหน ส่วนด้านหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นโปร่งๆเนี่ยบอกก่อนว่าทำหลอกไม่มีช่องระบายลมตรงนี้ไม่มีนะครับไม่มีอันนี้ผมติดตั้ง Pinlock ไปแล้วเห็นไหม เนี่ยเวลาใส่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ กันฝ้านะครับขึ้นไม่เวลาเราที่เราใส่แล้วเราหายใจนะไอน้ำมันจะไม่ขึ้นไปเกาะตรงนี้ นะครับเพราะจริงๆแล้ว Pinlock คือผนัง2ชั้นนั่นเองนะครับแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าใส่เข้าไปแล้วเอ๊ะมันมีขอบเขิบแล้วไม่อยากใส่เอาออกก็ได้แล้วก็ไปพ่นพวกน้ำยากันฝ้าอันนี้ก็ไม่ว่ากันครับได้เหมือนกัน สังเกตนะเพื่อนๆผมติดตั้งตัวบลูทูธเซน่า 50C เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเวลาเราเปิดหมวกเนี่ยมันจะมีปุ่มกดตรงนี้ ยกหมวกขึ้นมาครับ มันก็จะล็อกเห็นไหมผมใส่ไม้ก้านไว้เพราะว่าหมวกที่เป็นแบบ หมวกเปิดคางอ่ะมันต้องใส่ไม้ก้านแบบนี้นะครับใส่ไม้สายไม่ได้นะครับ นะเห็นนะ มันหลอกข้างในไม่มีรูไม่มีอะไรเลยนะประมาณนั้น เวลาปิดล็อกของตัวหมวก พวกหมวกเปิดคางเนี่ย ก็ เช็คดีๆว่าเราล็อกแล้วเพื่อความ safety นะครับตัวนี้ star 5 ดาวนะ มี sun visor อยู่ตรงนี้นะครับสไลด์ลงมา เห็นไหมเดี๋ยวผมเปิด shield ให้ดูจะได้เห็นชัดๆ sun visor อยู่นี่นะครับ ถามว่า sun visor ลงมาลึกไหมประมาณหนึ่งครับไม่ได้ถึงขนาด 100% ผมให้ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลืออยู่บ้างนิดนึง ดึงขึ้นไป นะครับ เวลาล็อกตรงนี้ก็จะมีตัวล็อกนิดนึงแต่ว่าไม่ค่อยแน่นมากนะดึงง่าย บางยี่ห้อนี้แน่นมากเลยแต่จริงๆแน่นมากมันก็ดีก็คือเวลาขี่ความเร็วสูงเยอะๆมันจะไม่หลุดขึ้นมานะครับแต่ว่า เราก็ไม่ได้ขี่ความเร็วสูงขนาดนั้นมันคงไม่หลุดหรอกนะครับตอนนั้น แล้วก็เวลาที่จะถอดชิลก็ง่ายมากดันสลักตรงนี้นะแล้วก็ยกออกซึ่งมันจะมีตำแหน่งที่เราจะต้องยกชิลขึ้นไป ให้ได้ระดับแล้วก็กดแล้วก็ยกออกแค่นั้นเอง ถือว่า basic ครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาจาก Duke คราวก่อนแน่ๆนะครับก็คือด้านในครับ ตำแหน่งของการล็อกหมวกอะ ตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม อันนี้ไม่ได้ทำสีหลอกนะบอกนะไม่ใช่ทำสีหลอกนี่คือคาร์บอนไฟเบอร์จริงๆเพื่อเสริมความแข็งแรงในจุดยึดเห็นปะ ไม่ใช่สีหลอกนะนี่คาร์บอนไฟเบอร์นะ ไม่ใช่หุ้มนะคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ก็เพื่อเพิ่มความแข็งแรงในจุดยึดในจุดรับแรงกระแทกเห็นหมุดกันไหมหมุดยึดอยู่ตรงนี้ นะครับข้างในของตัว ล็อกคางก็จะเป็นตรงนี้เป็นเหล็กเห็นไหม ไม่ใช่พลาสติกนะอันนี้เหล็กนะ เพื่อยึดเข้ากับตัวชุดยึดตรงนี้ลองใส่หมวกดูซิว่าเป็นยังไงบ้างดีกว่า ก็เวลาใส่หมวกผมจะใส่โม่งทุกครั้งเพราะว่า เหงื่อออกเยอะมันก็จะซึมซับอยู่ที่ตัวผ้านะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ นวมข้างในหมวกมันจะไม่เสื่อมสภาพเร็วนะเวลาที่เราเบื่อขายต่อมันจะไม่ได้สภาพช้ำ นะครับตัวล็อกของหมวกตัวนี้เป็นแบบ clip lock ธรรมดาไม่ใช่ DD ring นะครับเดี๋ยวนี้หลายยี่ห้อมันเปลี่ยนไม่เป็น DD ring แล้วอะ user อาจจะเบื่อมั้งแต่ผมว่า DD ring ก็ safety ดีนะ อ่ะใส่ดูครับ ข้อดีของหมวกเปิดคางเนี่ยก็คือเวลาเราใส่เข้าใส่ออกเนี่ยถอดใส่เข้าถอดออกเนี่ยมันง่ายเพราะว่ามันนี้มันไม่มีรัดเนี่ย ไม่มีรัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถอดเข้าถอดออกมันง่ายครับ เนี่ยรัดเข้าไป อันนี้อาจจะแน่นไปหน่อยนะ หมวกทรงประมาณนี้ ดึง sun visor ลงมาสิลงมาได้แค่ไหนลงมาประมาณนี้ครับ เหลืออยู่นิดนึงตรงเนี้ยเวลาที่ใส่โม่งแล้วอ่ะมันก็จะเหลือแค่นิดเดียวถ้าไม่ใส่อาจจะเหลือเยอะกว่า เป็นอะไรที่ใส่แล้วรู้สึกรำคาญไหมที่มีแสงลอดมาด้านข้างผมไม่รู้สึกนะถือว่าใช้ได้ครับ การมองเห็นของตัว sun visor ถือว่าเคลียร์ดี ก็แหงนะฮะแหมระดับหมวกระดับโลกเหมือนกันนะ caberg ราคาจับต้องได้ครับ ยังไม่ได้บอกเลยว่าซื้อมาเท่าไหร่ 7,000 กว่าบาทครับของเดิมเนี่ยมัน 9,000 กว่าบาท ด้านหลัง สี flat yellow ที่บอกตรงนี้ชอบมากเลยนะ อ่ะ sun visor ขึ้น ลองเอา เปิดคางล็อกมา ล็อกเข้าไป จะเป็นประมาณนี้ สวยไหมผมว่ามันสวยเลยนะ อันนี้ใส่เข้ามาแล้ว อ่านให้เพื่อนๆดูครับ ใส่สบายอ่ะ ใส่สบายครับ Made in Italy สวยเลย เป็นไง ครับ เวลาจะยกออกนะครับ กดตรงนี้ กดตรงนี้นะ กด ก็ยกขึ้นไป อ่ะมันก็จะมีตำแหน่งล็อก ทีนี้ตำแหน่งล็อกตรงนี้บอกก่อนว่ามันจะมีตำแหน่งล็อกตรงนี้ด้วย นะ ถ้าเราดันมาข้างหน้า มันจะกดลงไม่ได้ นะครับงั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะเพื่อนๆเผื่อบางคนแบบว่าไปเผลอนะล็อกมาเนี่ยแล้วดันลงไม่ลงเนี่ยแล้วกระชากนี่หักนะครับ ดันไปข้างหลัง แล้วก็เอาลง เดี๋ยวนะ ผมดันไม่สุดนะแล้วก็เอาลง ล็อกเนี่ย นะ ก็ สะดวกดีครับผมว่า นะน้ำหนักหมวกเนี่ยถามว่าหนักไหมก็ ประมาณนึงครับเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่หมวกประเภทแบบว่า full face เนี่ยต่อให้เป็นคาร์บอนนะก็ 1,400 กรัม อันนี้บวกลบอยู่ประมาณสัก 1,550 บวกลบ50ก็ 1,600 อ่ะ ซึ่งผมก็ยอมรับได้นะ ส่วนเรื่องของเขาเรียก ตำแหน่งของจุดศูนย์ถ่วงเนี่ย แน่นอนมันสู้อะไรไม่ได้แน่อะไรมันทำจุดศูนย์ถ่วงมาดีนะครับแต่จากที่ผมใส่ดูแวบๆผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเอียงไปทางไหน อะไรสักเท่าไหร่เลยนะถือว่าใช้ได้ครับไม่งั้นมันจะขายดีได้ยังไงนะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเพื่อนๆไปซื้อตามจะยังเหลือไซส์ขนาดที่ต้องการหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ผมบอกเลยว่าผมได้มาในไซส์ที่ผมต้องการและสีที่ต้องการพอดีเลย ดูดิ สวยงามแจ่มเห็นไหมเดี๋ยวหยิบของเมียให้ดูว่าสีอะไร อันนี้ของคุณพลเมียนะครับนี่ เป็นสี ดำด้านนะครับคาดเขียวเห็นไหม ของคุณพลเมียผมเขาใส่ไซส์ M นะครับรอบหัว 57-58 เซน น้ำหนักหมวก 1,550 บวกลบเหมือนกัน <laughs> แปลกดีหรือว่า shell หมวกมัน shell เดียววะ นะครับทรงก็เหมือนกันอันนี้เมียผมใช้ 50S นะครับเซน่าอันนี้เซน่า 50S ข้างในก็เหมือนกัน เวลาติดตั้งหมวกกันน็อค มีไมค์บูมเหมือนกันเห็นไหม แล้วก็ล็อกเข้าไป สังเกตดูไหมเนี่ยคาร์บอนไฟเบอร์ คาร์บอนไฟเบอร์คาร์บอนไฟเบอร์ ไม่ใช่สติกเกอร์ wrap นะบอกก่อนนะ แล้วก็ล็อกเข้าไป ก็สวยดีครับสีดำด้านนะเป็นอีกอันหนึ่งที่คุณภรรเมียผมเลือก อ้อผมลืมแนะนำไปอันหนึ่งพอดี ตัวหมวก caberg เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกตัวกันลมย้อนใต้คางด้วยเห็นไหม แต่ผมถอดออกนะเพราะว่าขี่ในเมืองผมว่าคงไม่จำเป็นถ้าออกต่างจังหวัดอะค่อยใส่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นตัวยึดกันลมใต้คางแบบนี้ประกอบเข้าไป นะประกอบเข้าไปแบบนี้นะเดี๋ยวผมก้มกล้องอ่ะ ประกอบเข้าไปอย่างงี้ ล็อกเข้าไป มันเป็นตัวยึด แค่นี้เอง ปึ๊บ อยู่ละ มันจะเป็นตัวกันลมย้อนเข้าไปเวลาที่เราขี่ทำความเร็วนะมันก็จะเงียบขึ้นผมว่าเอาไว้ใส่ตอนออกต่างจังหวัดนะครับขี่ในกรุงเทพไม่จำเป็นนะ ร้อนเปล่าๆถ้าอยากจะใส่ต่างจังหวัดค่อยเอาตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแถบสะท้อนแสงด้วย เวลาที่เรายกหมวกขึ้นไปอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะเป็นแถบสะท้อนแสงไปด้วยในตัวนะครับด้านหลังเองก็จะเหมือนเป็นผ้าสะท้อนแสงด้วย นะ ประมาณนั้นเพื่อนคนไหนสนใจนะครับตามไปดูได้ที่ pandarider ไม่แน่ใจว่าจะยังเหลืออยู่ไหมนะผมเห็นเขาเซลล์ไงก็เลยเข้าไปดูปรากฏพอเข้าไปดูปั๊บเสียตังค์เลย <laughs> เมียผมนี่เสียตังค์เสื้อด้วยนะเดี๋ยวค่อยเอาเสื้อดูนะครับแต่เสื้อเนี่ย ไม่ได้เซลล์นะเสื้อเป็นของญี่ปุ่นก็ราคาอยู่เท่าไหร่อ่ะ 9,000 กว่าบาท 9,000 หรือ 10,000 หมื่นเท่าไหร่ 9,200 บาทนะครับแต่ว่าก็คือได้ส่วนลดไป 5% เพราะว่าผมเป็นสมาชิกอยู่นะครับ เพื่อนๆถ้าอยากจะแบบอยากจะซื้อนะแล้วไม่มีสมาชิกจาก Panda ก็ใส่เบอร์ผมไปก็ได้นะทักมาแล้วกันเดี๋ยวผมให้ไปนะครับก็ได้เป็นสมาชิกบอกไปปั๊บก็ลด 5% นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับมารีวิวตัวหมวกกันน็อค Duke 2นะ ให้เพื่อนๆดูเป็นหมวกเปิดคางนะครับที่แบบว่า สวยอะราคาไม่แพง นะครับได้ Made in Italy ด้วยนะวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับวันนี้ไปละเหมือนเดิมนะชอบกดไลค์ครับแชร์กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมอัปเดตคลิป วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ